ในหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง ผู้ใหญ่ศิลป์ได้นำรกของวัวเกิดใหม่ มาวางทิ้งไว้กลางลานเพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อพญาผีปอบ ที่ออกมาอาละวาดอย่างหนัก ซึ่งเราลือกันว่าคือคำตัน หมอคาถาประจำหมู่บ้านนั่นเอง มีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ซุ่มดูอยู่พร้อมด้วยอาวุธในมือ คืนพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้แหละที่พญาผีปอบ มันจะเกิดความหิวกระหาย จนไม่สามารถจะคุมตัวเองเอาไว้ได้ เมื่อมันได้กินของรกวัว มันก็จะปรากฏตัวออกมาอย่างแน่นอน พวกเอ็งเตรียมกระสุนลงอาคมของข้าให้พร้อม เห็นมันโผล่มาเมื่อไหร่ ก็ยิงใส่มันได้ทันที ผู้ใหญ่ศิลป์ ซึ่งในอดีตเคยเป็นพรานป่า ได้บอกแก่บรรดาคนที่ซุ่มดู พักใหญ่ ก็มีเสียงคำรามของสัตว์ดุร้าย พร้อมเงาทะมึนคล้ายร่างคนพุ่งกระโจนออกมาที่กลางลาน ปืนทุกกระบอกยิงใส่อย่างไม่ยั้ง ทว่าร่างนั้นกระโจนหลบลูกกระสุนได้ทุกนัด อย่างน่าอัศจรรย์ใจมันพุ่งหนีไปทางป่าท้ายหมู่บ้าน มันหนีไปทางท้ายหมู่บ้านแล้ว รีบตามมันไป อย่าให้มันหนีไปได้ ทุกคน รีบกรูกันตามไป คบไฟถูกจุดสว่างโร่ไปทั่วหมู่บ้าน
มันวิ่งไปทางบ้านของคำตันน่ะ
ไอชิดลูกน้องมือขวาของผู้ใหญ่ศิลป์ร้องตะโกนบอก มันถือปืนพร้อมคบไฟวิ่งนำหน้ากลุ่มชาวบ้าน ไปยังบ้านของคำตัน ที่บ้านของคำตัน เขากำลังเร่งให้ลูกชาย วัยสิบเจ็ดปี รีบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่า จะให้พ่อกราบเองก็ได้ เองต้องรีบหนีไป ไอ้สิน มันต้องการจะฆ่าเราสองคน เองไม่ต้องห่วงพ่อ พ่อจะหาวิธีเอาตัวรอดเอง ไม่ ข้าทิ้งพ่อไปไม่ได้ เองต้องมีชีวิตรอดออกไป ไม่งั้น เราจะตายกันหมด และเราก็จะไม่เหลือใครไว้แก้แค้น เองเอาพยันนี้ไป พยายามตามหาหมอผีธงให้เจอ ถ้าเองไม่ไป ก็ไม่ต้องมาเรียกเขาว่าพ่อ เมื่อเป็นดังนั้นหมอก จึงจำใจวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ชายป่า พ้นจากสายตาของพวกชาวบ้านที่กำลังจะมาถึง พักหนึ่ง พวกชาวบ้านก็วิ่งกรูกันมา เงาดำเงาหนึ่งวิ่งหายไปทางหลังบ้านของคำตัน ไอ้ชิดจึงตะโกนบอกคนอื่น
มันเข้าไปในบ้านแล้วไอ้คำตันมันเป็นพญาผีปอบจริงๆด้วยอ่ะ
ชาวบ้านวิ่งตามมาพอได้ยินดังนั้น และเห็นเงาดำพุ่งหายเข้าไปในบ้านของคำตันจริง จึงพากันระดมยิงเข้าใส่ตัวบ้านชนิดที่ใครอยู่ในบ้าน เป็นต้องพรุนไปด้วยคมของลูกกระสุน ในบ้านมีพญาปอบ เผามันให้สิ้นซาก ผู้ใหญ่สิน ร้องสั่งอย่างโหดเหี้ยม ไอชิดขว้างคบไฟเข้าไปก่อน คนอื่นจึงขว้างตาม ไฟลุกไหม้เป็นจุดๆจนในที่สุด ก็ลุกแดงโร่ไปทั้งหลังโดยไม่มีผีปอบตัวไหนวิ่งออกมาให้ยิง ทุกคน จึงคิดว่าคนในบ้าน ได้ถูกจัดการด้วยกระสุนปืนไปก่อนหน้าแล้ว บ้านของคำตันถูกเผาจนวอดวาย กลุ่มชาวบ้านต่างพากันดีใจส่งเสียงชัยโยโห่ร้อง โดยคิดว่าพญาผีปอบได้ถูกกำจัดลงไปแล้ว ท่ามกลางเงามืดของพุ่มไม้ ลูกชายของผู้เคราะห์ร้าย กำลังมองดูเหตุการณ์ด้วยใบหน้าที่นองน้ำตา ขณะกำลังมองดูอย่างเครียดแค้นอยู่นั้นด้านหลังก็มีมือหนึ่งเอื้อมมาแตะ เด็กหนุ่มสะดุ้งเฮือกหันไปฟันมีดอิโต้ออกไปทันที ชายที่แต่งตัวด้วยชุดหนัง สวมหมวกปีกกว้างสะพายหอกสั้นที่หลัง ยกมือรับมีดอย่างฉับพลัน โดยคมมีดไม่ระคายมือเลย เขาจับมีดไว้ข้างหนึ่ง แล้วยกนิ้วชี้แตะที่ริมฝีปาก
เอ็งไม่ต้องกลัวข้า ข้ามาดี เพราะว่าข้าคือหมอผีธง พ่อของเอ็งน่ะ ถูกปอบมันใส่ร้ายเขาให้แล้ว ถ้าเอ็งอยากจะทวงความยุติธรรมให้พ่อของเอ็งแล้วก็ ก็ตามข้ามาสิ เพราะว่านอกจากพวกชาวบ้านพวกนั้นแล้วนะ มันยังมีโคตรปอบอยู่ที่นี่อีกด้วย
หมอกมองชายแปลกหน้าอย่างชั่งใจ แต่พอได้ยินว่าเขาคือหมอผีธง และตนเองก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ขืนอยู่ต่อไปก็มีแต่ตายกับตาย จึงยอมเดินตามหมอผีธงเข้าไปในป่า แต่พอมาได้ระยะหนึ่ง หมอผีธงก็หยุดเดิน และบอกให้หมอกมาอยู่ข้างหลังของตน
มันตามพวกเรามาแล้วล่ะ
ใครมันตามมาเหรอ
มันก็คือโคตรปอบตัวจริงไง ที่พวกชาวบ้านกำลังหลงทาง คิดว่ากำจัดมันไปแล้ว แต่ความจริงมันใช้ไอ้ผู้ใหญ่ศิลป์เป็นเครื่องมือหลอกชาวบ้าน ให้ไปจัดการกับพ่อของเอง เพราะว่าพ่อของเองน่ะมีของดีที่จะสู้กับมันได้ ข้าเสียใจเหลือเกินที่มาช้าไป มาช่วยพ่อของเองเอาไว้ไม่ทัน
ฉับพลัน มีเสียงต้นไม้สั่นไหวขึ้น ธงรีบดึงตัวหมอกมาข้างหลัง พร้อมกับร่างหนึ่งพุ่งทะยานลงมา ความรวดเร็วของมันจนหมอกเองก็มองตามไม่ทัน ธงซัดหอกสั้นไปปะทะร่างของมัน บังเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นเปรี้ยงใหญ่ ทั้งธงและมันต่างกระเด็นออกไป หอกสั้นของธงหักครึ่ง เหลือแต่ด้าม หมอกมองเห็นร่างนั้นเป็นอสุรกาย ที่จะว่าเป็นนกก็ไม่ใช่ เพราะแม้จะมีปีกที่บินได้ และมีจะงอยปากยื่นยาวแหลมคม แต่มันกลับมีรูปร่างเป็นคน มีขนสีดำปกคลุมไปทั่วทั้งร่าง ดวงตาคมวาวเหมือนตาเหยี่ยว
ยอมโผล่หน้าออกมาแล้วเหรอนางพญาปอบ คงจะรู้เข้าละสิว่าข้าจะมาหาไอ้คำตันมันเพื่อจะได้ร่วมมือกับมันสองคน มาจัดการกับแกน่ะ
บังอาจน้อยแน่ เป็นแค่ลูกศิษย์ไอฤาษีสิงหะตาไฟ น่าจะมาลองดีกับข้าเชียวหรือ ดูหอกสั้นของเองไปเลย แค่ประมือกับข้าครั้งเดียว ก็กลายเป็นไม้ชี้ป่าช้าไปแล้ว <laughs>
ธง ขว้างด้ามหอกออกไปยังร่างนั้น แต่มันกระโจนหลบไปอย่างว่องไวอีกตามเคย แล้วพุ่งทะยานระหว่างต้นไม้จากต้นนั้นไปต้นนี้วนไปรอบๆตัวของธง พอสบช่องที่ธงไม่ทันตั้งตัว เพราะมัวพะวงต่อตัวของหมอกเองด้วย มันก็พุ่งฟาดกรงเล็บเข้าเต็มหน้าอกของธง ธงผงะล้มเลือดทะลักออกมาเต็มหน้าอก และราวกับกรงเล็บนั้นมีพิษ ทำให้ธงถึงกับสิ้นฤทธิ์ แขนขาอ่อนเปลี้ยไร้เรี่ยวแรงทรุดลงไปนอนกองหมอกตกใจ ได้แต่ก้มลงประคองร่างของหมอผีธงขึ้นมาเอายันของพ่อเองไปปิดที่หน้าอกของหมอผีธงเดี๋ยวนี้เร็วเข้าจู่ๆชายชุดหนังสีดำใส่หน้ากากครึ่งหน้า คนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นหมอกไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่คงไม่ใช่ฝ่ายของปอบอย่างแน่นอนเพราะทันทีที่เห็นชายชุดดำ นางปอบ ถึงกับคำรามด่า
มายุ่งอะไรกับเขาด้วยไอ้ยม ยังไม่ถึงตอนออกฉากนี่มันไม่ใช่งานของเจ้า
อืมเอ็งไม่ต้องพูด ในเมื่อยังไม่มีชะตาของใครถึงคาด ข้าก็สามารถจะช่วยใครให้รอดชีวิตก็ย่อมได้ ไม่ผิดกติกาโว้ย นางปอบนกกระจอก ขณะที่ยมทูตกำลังโต้ตอบอยู่กับปอบธงก็ล่อฟื้นพละกำลังขึ้นมา เขาลุกพรวดขึ้นสะบัดแส้สายฟ้าฟาดเปรี้ยงไปที่ร่างของปอบ มันกระโดดหนีไปได้ แต่เมื่อมองไปที่ร่างทั้งสามอีกที กลับพบว่าร่างทั้งสามได้หายไปเสียแล้ว
อื ฝากไว้ก่อนเถอะมึง อินดี้นักล่ายมไอ้ธงไอ้หมอผีไม่มี stand-in
หลังจากที่คำตันได้ถูกกำจัดไป แทนที่ชาวบ้านจะเบาใจลง กลับปรากฏว่ายังมีสัตว์เลี้ยงถูกตัวอะไรมากัดตาย ในทุกค่ำคืนของคืนจันทร์เพ็ญอยู่อีก จนในที่สุดชาวบ้านก็เริ่มหมดความอดทน
มันยังไงกันแน่ผู้ใหญ่ ไหนว่าพญาปอบมันตายไปแล้วไง แต่ทำไมลูกวัวเกิดใหม่ของข้ายังถูกตัวอะไรมาลักกินอยู่อีกอะ
ตาอ่ำเข้ามาโวยวายกับผู้ใหญ่ศิลป์พร้อมพวกชาวบ้านที่ทยอยกันตามมา ก็ก็มันมีปอบตัวใหม่อะสิ จำไม่ได้เหรอ เราเจอแค่ศพในบ้านแค่ศพเดียว ส่วนไอ้หมอกมันหายไป มันก็คงเป็นปอบเหมือนพ่อของมันนั่นแหละ
เอาให้แน่นะผู้ใหญ่ อย่าให้ต้องไปเผาบ้านใครเขาอีก ไอ้คำตันที่ตายไปข้าก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะใช่ปอบจริงๆหรือเปล่า
ตาอ่ำซึ่งไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกระทำที่ผ่านมาของผู้ใหญ่ศิลป์ พูดขัดขึ้น อ้าว เฮ้ย มาพูดแบบนี้กับข้าได้ยังไงตาอ่ำข้าทำไปก็เพราะหวังดีกับคนในหมู่บ้านของเรา กำจัดไอ้คำตัน ก็เพื่อความสงบสุขของพวกเราทุกคน มันไม่ดีหรือไง ผู้ใหญ่ศิลป์นึกไม่พอใจตาอ่ำที่พูดทำนองว่าตนเองฆ่าคนบริสุทธิ์ ตาอ่ำยังรู้สึกกลัวอิทธิพลของผู้ใหญ่ศิลป์อยู่จึงเงียบเสียงไป ขณะนั้นเองไอ้ชิดก็วิ่งกระหืดกระหอบมาแจ้งข่าวแก่ผู้ใหญ่ศิลป์
ผู้ใหญ่ แย่แล้ว ไอ้หมอกมันมาที่วัดบ้านเรา มันมากับหมอผีที่ชื่อธงอ่ะ มันสองคนกำลังคุยอยู่กับหลวงตาหลวงตาอนุญาตให้พวกมันพักอยู่ในวัดด้วย
ผู้ใหญ่ศิลป์รู้สึกโมโหเป็นกำลัง การที่หลวงตา ให้ลูกของคำตันมาพักอยู่ที่วัด ก็เพราะหลวงตาเอง ก็ไม่เคยเห็นด้วยกับการกระทำของตนเช่นเดียวกันกับตาอ่ำ ผู้ใหญ่ศิลป์กลัวหมอกจะมาแก้แค้นเอากับตน แต่ขัดหลวงตาท่านไม่ได้ จึงออกอุบายท้าทายให้หมอกแสดงความบริสุทธิ์ออกมาและคิดจะฉวยโอกาสกำจัดทั้งหมอกและหมอผีธง ที่หมอกพามาด้วยในคราวเดียวกัน เอ็งต้องพิสูจน์ตัวเองซิ ว่าไม่ได้เป็นปอบเหมือนพ่อเอง ชาวบ้านเขาจะได้สบายใจ และอนุญาตให้เอ็งกลับมาอยู่ในหมู่บ้านได้
เอาอย่างนั้นก็ได้นะ <laughs> ข้ามั่นใจว่าไอ้หมอกน่ะมันไม่ใช่ปอบ ข้าจะทำพิธีเรียกปอบออกมาเอง ข้าคิดว่าปอบตัวจริงน่ะมันก็ต้องการเจอกับข้าอยู่แล้วเหมือนกัน
ตกลงตามนั้นแต่ถ้าข้าไม่ใช่ปอบ ผู้ใหญ่ จะต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองด้วยล่ะ ผู้ใหญ่ศิลป์จึงประกาศให้ชาวบ้านทั้งหมดมาเป็นสักขีพยาน โดยยังมั่นใจว่าหมอกเป็นปอบ หมอกนั่งอยู่กลางลานทำพิธีด้วยความนิ่งสงบ ถ้านางพญาปอบโผล่มาจริง ตนกับหมอผีธงก็พร้อมจะรับมือกับมันอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนตรง ซึ่งเป็นเวลาออกหากินของปอบ ธงจึงเริ่มร่ายคาถาทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างของหมอก ส่วนผู้ใหญ่ศิลป์เองก็เล็งปืนคู่กันกับไอ้ชิด ด้วยความกระยิมใจถึงถ้ามันจะไม่ใช่ปอบ แกล้งทำปืนลั่นถูกพวกมันสักนัดสองนัดจะเป็นอะไรไป ทันใดนั้นเองก็มีร่างดำทะมึนที่มีหัวเป็นนก มีขนสีดำปกคลุมร่างกาย ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าต่อตาทุกคน
ยังกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอยู่อีกหรือ ไอ้หมอผีชั้นจี เอ็งมาก็ดีแล้วเดี๋ยวกูจะจับกินให้หมดทั้งหมู่บ้านซะเลย
ผู้ใหญ่ศิลป์และชาวบ้านพากันตกตะลึงอย่างคาดไม่ถึง จากนั้นจึงลั่นกระสุนเข้าใส่ปอบทันที ธงพุ่งเอาตัวเข้าบังร่างหมอกไว้ ป้องกันไม่ให้ถูกลูกหลงที่ระดมยิงเข้ามา อสุรกายแค่เซถลาไปนิดเดียว มันหันควับมาทางเสียงปืน คำรามลั่นยังโกรธจัด พุ่งสวนลูกปืนอ้าปากงับลำคอของผู้ใหญ่ศิลป์จนมิดเขี้ยว คนถูกกัดตาเหลือก ไอชิดคิดจะช่วยลูกพี่จึงระดมยิงปืนใส่ อสุรกายถอนคมเขี้ยวออก หันมาทางชาวบ้านที่พากันแตกฮือวิ่งหนีตายชุลมุน เหลือแต่ไอชิดที่พยายามยิงปืนแต่ลูกกระสุนก็ทำอะไรมันไม่ได้ มันกระโจนค่อมร่างของไอชิด ขบขย่ำลำคออย่างเมามันกัดกระชากจนไอชิดหัวขาดกระเด็น
หนังปอบมึงดูนี่ ยันไฟมาลายกันของคำตันมัน มันน่ะฝากมาให้มึงเชียวนะ
ธงถอดหมวกที่มียันของคำตันติดอยู่ ขว้างไปในอากาศกลายเป็นหมวกไฟ ลอยไปสวมหัวของนางปอบ บวกเกิดประกายไฟแลบแปลบแปลบ รัดแน่นบนหัวของมัน มีควันสีขาวพุ่งขโมงออกมา ปอบผวาขึ้นทั้งตัว มันกรีดร้องลั่น ก่อนจะกลายร่างเป็นหญิงชราคนหนึ่ง นอนแน่นิ่งไป หมวกไฟลอยกลับมาสวมที่หัวของธงตามเดิม พอควันจางลงชาวบ้านที่กล้ากล้ากลัวกลัวก็ค่อยๆกลับมารวมตัวกัน เมื่อเห็นใบหน้าของหญิงชราต่างอุทานออกมา เพราะมันคือใบหน้าของยายม้วนแม่ของผู้ใหญ่สินเองยายม้วนแกเกิดเดินหลงป่าต้องออกตามหากันหลายวัน หลังจากนั้นแกก็ล้มป่วยลง กลายเป็นคนป่วยนอนติดเตียง ที่แท้วิญญาณร้ายก็แอบสิงอยู่ในร่างของยายม้วน ซึ่งได้ตายไปตั้งแต่คราวที่แกหลงป่า มันแฝงตัวมาแอบกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน อยู่ในบ้านของผู้ใหญ่สินนั่นเอง ผู้ใหญ่สินซึ่งนอนหายใจรวยริน จ้องมองร่างของแม่ ที่นอนตายอยู่ไม่ไกล เหมือนไม่อยากจะเชื่อสายตาก่อนจะสะอึกสะอื้นออกมาแล้ววิญญาณก็หลุดลอยออกจากร่างไป ความจริงได้ถูกเปิดเผยออกมาว่า คำตันไม่ได้เป็นปอบ ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันยกหมอกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ และเห็นถึงความกล้าหาญของหมอก แม้จะยังมีอายุที่น้อยอยู่
เอาละจบเรื่องแล้ว ข้าขอลาแล้วนะข้าต้องไปตามล่านางพญาปอบต่อเพราะว่ามันได้สละร่างของยายมวนหนีออกไปแล้ว งั้นข้าขอลาละ
แล้วธง ก็เดินทางออกจากหมู่บ้านไป ด้วยมาดของหมอผี ผู้ปราบผีไปทั่วราชอาณาจักร